โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมข้าวเองสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น mini guide MOC รอบล่าสุดประจำ patch สามจุดสอง นี้นะครับ ลมหายใจในอีกฟาก ซึ่งคลิปนี้ก็มีจุดประสงค์ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่ยังเล่นไม่ผ่านหรือว่ากำลังติดใน MOC อยู่นะครับ ก็ จะมาเป็นไกด์แนะนำเล็กๆน้อยๆให้นะครับ จากคนที่เล่นผ่านไปแล้วนะฮะ หวังว่าใครที่ผ่านไปเห็นคลิปของผมก็น่าจะเป็นตัวช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครที่เล่นผ่านไปแล้วก็ฝากมาแชร์ trick หน่อยแล้วกันนะครับว่า ใช้ทีมไหนหรือว่าใช้เทคนิคอะไรในการผ่านบอสตัวนี้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องขอพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะเน้นไปที่ตัวของ Pollux นะครับ คือจะพูดถึง mechanic Pollux เป็นหลักเลย เพราะว่า ตัวน้องเป็นบอสใหม่นะครับที่เพิ่งมาใน MOC รอบนี้ ส่วนไอ้บอสข้างล่างเนี่ย อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่ มันอยู่มา สี่ห้า patch แล้วนะครับ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับมันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตัวของ Pollux เนี่ยก็จะเป็นตัวหลักที่พูดถึงในวันนี้นะครับ แล้วก็นอกจากตัวของ Pollux ที่จะพูดถึง mechanic สิ่งที่จะพูดถึงก็จะมีทั้งตัวของ buff MOC แล้วก็ตัวละครที่สามารถใช้ได้ดีในรอบนี้ด้วยนะครับ ก็จะมาแชร์กันเนาะว่าตัวไหนที่ใช้ได้ดีบ้างเนาะครับ โอเค เมื่อรู้ข้อชี้แจงกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเดี๋ยวขอมาเริ่มที่ตัว buff MOC ก่อนสำหรับ buff MOC รอบนี้นะครับ มันได้เขียนระบุเอาไว้ว่า เลเวล skill ต่อสู้ของฝ่ายเราทั้งหมดบวกสามและเลเวลทักษะภูตความทรงจำบวกสองหลังจากฝ่ายเราทั้งหมดปล่อย skill ต่อสู้หรือทักษะภูตความทรงจำจะสุ่มเพิ่มจุดอ่อนประเภทที่ยังไม่มีหนึ่งจุดแก่เป้าหมายการโจมตีหนึ่งตัวแบบสุ่ม เมื่อเริ่มต้น turn ในแต่ละรอบ Memory Turbulence จะสร้าง damage จริงแก่ศัตรูเป้าหมายทั้งหมดหนึ่งครั้ง หากเป้าหมายมีจุดอ่อนตั้งแต่สามจุดขึ้นไปจะได้รับ damage จริงเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งต่อจุดที่เกินมาทุกหนึ่งจุด buff รอบนี้นะครับเขียนมาขนาดนี้เล่นจุดอ่อนขนาดนี้ไม่ต้องสืบนะครับว่าเอามาให้ใครเล่นก็พรีอนักซาของเรานั่นแหละครับ ก็แน่นอนนะครับ buff มันก็ต้องอวยตัวหน้าตู้เป็นธรรมดาเนอะสำหรับคอนเทนต์ end game ของเกมนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น buff MOC ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น buff เอาไว้อวยอนักซาแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวอื่นเล่นไม่ได้ตัวอื่นเล่นได้นะครับ เพราะมันก็เขียนอยู่ว่า มันจะมีการสุ่มแปะทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่จะไม่ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมีอนักซานะครับ ตัวอื่นก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ buff MOC กับตัวอนักซาปัญหามันอยู่ที่น้องตัวนี้นะฮะ ก็คือ Pollux มังกรมรณานะครับ ซึ่ง mechanic ของน้องค่อนข้างที่จะ unique แล้วก็เฉพาะตัวมากๆเอาเป็นว่า mechanic น้องคืออะไรก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูในการต่อสู้แล้วกันนะครับ ผมน่าจะอธิบายได้ง่ายกว่า โอเคครับสำหรับตอนนี้เข้ามาอยู่ในการต่อสู้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว pollux ก่อนนะครับว่า pollux เขามีอะไรติดตัวอยู่บ้างที่ตัวเขาตอนนี้ อย่างแรกครับคือเขาลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้รับ damage จากเราลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สอง ฝันสุดลุ่มลึก เมื่อ เอช พี ของเป้าหมายฝ่ายเราลดลงจะสะสมฟองฝันเจียนตาย และเมื่อฟองฝันเจียนตายถึงขีดจำกัดสูงสุด จะทำให้ตัวเองเร่ง action และเข้าสู่สถานะอลวนกลิ่นมรณาใน action ครั้งถัดไป ซึ่งสิ่งที่จะทำให้น้องเข้า action นั้นได้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะว่า เราต้องลดเลือดตัวเองนะครับ ซึ่งไอการลดเลือดฝั่งเราเนี่ยมันจะทั้งเรา consume เลือดตัวเอง หรือว่าน้องทำเลือดฝั่งเราลดก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นเมื่อกี้ว่าตัวของหลัวชาโดน damage ก่อนเข้า turn มันคืออะไร มันคือ debuff อันนี้ครับ พบพานเทพมรณาไม่สามารถลบได้ ได้รับ damage เมื่อเริ่มต้น turn ยิ่งเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งรับ damage มากขึ้นเท่านั้น ซึ่ง damage นี้จะไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาจริงๆเนี่ยในการเล่นกับทีมที่มันมีการลดเลือดตัวเองเป็นหลักอย่างทีมของเบลดหรือว่า ใครที่เอาน้องข้าวมาเล่นนะครับ ไอ้ buff นี้ไอ้ debuff อันนี้ไม่ถือเป็น debuff ถือเป็น buff ด้วยซ้ำมันเป็นผลดีด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าสู่สถานะ เร็วขึ้นนั่นเอง จะทำให้ตัวน้องเร่งเข้าสู่สถานะต่อไปเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งไอสถานะต่อไปอันนั้นน่ะมันคือสถานะที่จะทำให้เราซัด damage เข้าน้องแบบเต็มๆนั่นเองนะฮะ อ่าทีนี้ถึง turn เบสครับ เบสลดเลือดเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์เพิ่มเหมือนกัน ตีไป ทีนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวของทีมผมทุกตัวทุกคนจะเห็นนะว่าเมื่อกี้ เลือดเหลือหนึ่งนะครับ อันนี้คือเบสเขาได้แตกปาดเลือดมันเลยเพิ่มขึ้นมานะครับ คือเขาลดเลือดทุกตัวเหลือหนึ่งนะครับในฝ่ายเรา แล้วตัวเขาจะเข้าสู่อีกสถานะหนึ่งจะสังเกตนะครับ ที่ตัวเขาเนี่ยมันจะมีเหมือนครีบสีชมพู แล้วก็มีผีเสื้อบินรอบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้ลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขามันจะหายไปนะครับใน phase นี้ แล้วก็เขาจะเปลี่ยนจากฝันสุดลุ่มลึกกลายเป็นอลวนกลิ่นมรณา ไม่สามารถลบได้ความเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ pollux หรือหางของน้องตรงนี้มันอ่านยากเกินนะครับ ถูกโจมตีจะลดทอนฟองฝันเจียนตายและฟื้นฟู เอช พี ของฝ่ายเรา ทั้งนี้เมื่อฟองฝันเจียนตายถูกใช้จนหมดจะลบล้างสถานะนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือ โจมตีน้องแบบเต็มที่ที่สุดนะครับ แล้วก็ ทำให้ฟองฝันเจียนตายกลายเป็นศูนย์ให้ได้นั่นเองนะฮะ อ๋อโอเค เมื่อกี้ stack น้องกลายเป็นศูนย์ทุกคนสังเกตอะไรไหมครับ ตัวน้องระเบิดตัวเองนะครับ น้องลดเลือดตัวเองซ้ำลงไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราเล่นกับน้องเนี่ย mechanic มันจะวนอยู่หลักๆสองอย่างนะครับ คือเราตีสถานะนั้นนะครับ เราลดเลือดตัวเองปล่อยให้น้องตีนะครับ เราลดเลือดจนให้น้องเข้าสู่สถานะสีชมพู แล้วเมื่อน้องเข้าสู่สถานะสีชมพูได้เมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้เรากระหน่ำโจมตีจนฟองนะครับ หรือว่าสถานะมันหายไปเลขมันกลายเป็นศูนย์สังเกตที่หลอดเลือดน้องเอาอะนะครับ มันขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะ ก็พอกลายเป็นศูนย์น้องก็จะหมดสภาพนะครับ ล้มพุบอยู่อย่างนี้ แล้วก็ระเบิดตัวเอง เราได้ damage เสริมด้วยนั่นเองนะฮะ และน้องเขาก็ทุกคนสังเกตไหมว่า buff สีชมพูมันหายใช่ไหมน้องก็จะกลับมาเป็น buff อันนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องไม่มีนะครับ ก็คือ buff ที่ติดตัวน้องอย่างลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ติดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังตีน้องเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะโอเค ขึ้น phase ที่สองครับ พอขึ้น phase ที่สองเนี่ย มันจะวนเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือน phase แรกเลยนะครับ ก็คือน้องได้รับ damage ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้องจะวนกลับมาใช้ฝันสุดลุ่มลึกใหม่นะครับ เราก็ต้องให้น้องเก็บ stack ใหม่ โอเค stack เต็มนะครับ เราพยายามเก็บ ulti หรือว่าพวกท่าทำ damage ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นเกี่ยวกับการทำ damage เนี่ย ให้มาใช้กับน้องใน phase นี้นะครับ ทีนี้ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม ตรง Action Bar มันไม่ปกตินะครับ ที่ตัวน้องเนี่ยไม่ปกติ เพราะว่าตรง Action Bar ตัวน้องมีแถบสีแดงนั่นหมายถึงต่อไปน้องใช้ท่าใหญ่นะครับ สิ่งที่ควรทำคืออะไร สิ่งที่ควรทำคือ heal ตัวละครที่บางที่สุดในทีมครับ ซึ่งณตอนนี้คือโรบิน ตุ่ม โอเค เบปาดไปครับ จบเกมเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ mechanic หลักๆน้องก็ประมาณนี้ ส่วนใน เอ็ม โอ ซี ห้องล่างก็ ใช้ผาดปัญญามาเล่นนะครับ ก็อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนอะกับบอสตัวนี้นะครับ เพราะงั้นผมขอข้ามไปเลย ในส่วนของ mechanic บอสใหม่ก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูตัวละครที่สามารถใช้เล่นได้ดีใน เอ็ม โอ ซี รอบนี้กันบ้างดีกว่านะครับ แน่นอนนะครับ ตัวแรกต้องเป็นตัวของ Castorice นะครับ Castorice อันนี้ก็น่าจะการันตีอยู่แล้วเนอะเพราะว่าตัวของ Castorice เป็นตัวละครที่มี mechanic ในการ consume เลือดทั้งทีมนะครับ แล้วก็ มีการเล่นกับ mechanic เลือดเป็นหลักอยู่แล้วทั้งตัวน้องทั้งตัวมังกรทำให้เล่นกับบอสห้องบนได้ดีมากๆนะครับ เอาไปเล่นกับห้องบนได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือตัวของทริปบี้นะครับ sup เทพนะที่ไปได้ทุกที่นะครับ เล่นกับห้องบนก็ได้ห้องล่างก็ดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับ อยากเอาไปไว้ห้องบนห้องล่าง ใช้ได้หมดเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเหล่าบรรดา healer ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น หัวหัว หลัวชา หลิงชา ใช้ได้หมดนะครับ แต่ส่วนตัวก็ แนะนำว่าให้ใช้เป็น หลัวชาไม่ก็กาลเกอร์แล้วกันนะครับ ในห้องบน หรือเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ที่มัน heal หนักพอนะครับผมขอขอไม่แนะนำหัวหัว เพราะว่า หัวหัวน้องเน้น heal ถี่เน้นล้าง debuff แล้วก็เน้นเติมพลังงานนะครับ น้องไม่ได้เน้น heal หนักเหมือนพวกหลัวชาหรือว่ากาลเกอร์นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว heal หนักๆเนาะ ส่วนอีกสองตัวที่น่าสนใจในการเอาไปเล่นห้องบนนะครับ ก็จะมีตัวของ เบลดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไมเดซึ่งผมไม่มีนะครับ เพราะว่าสองคนนี้มีการเล่นกับเลือดของตัวเองนะครับ มีการ consume เลือดของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตัวบอสที่ต้องการให้มีการลดเลือดในฝ่ายเราเนี่ยมาเลยเล่นง่ายนะครับสองตัวนี้ยังไงก็น่าจะเล่นได้นะครับ ใครมีไมเดก็น่าจะจบได้เร็วกว่าผมด้วยแหละนะครับ เพราะว่าเบสผมมันก็ไม่ได้แรงนะฮะไมเดตัวคูณเขาแรงกว่าเบสไปแล้ว ใครมีก็เอาไปลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ ในส่วนของห้องบนก็ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ห้องล่าง ห้องล่างก็จะมีตัวของอานักซานะครับ ที่แน่นอนนะครับว่ารอบนี้ buff อวยเขา แล้วก็ตัวของเฮอร์ต้านะครับ ที่ก็เป็นตัวปัญญาเทพเหมือนกัน ไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับ ก็เอามาเล่นคู่กันนั่นแหละ เป็น Happy Meal อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวเอาไว้ตีคู่กันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็ตัวของหัวหัวนะครับ ที่เอาไว้มาเล่นกับตัวของเฮอร์ต้านั่นแหละ เอาไว้มาเติมพลังงานได้นะฮะ แล้วก็ตัวของเจดอันนี้ก็เล่นได้นะฮะ ใครไม่ได้กดอนักซาใช้เจดแทนได้เลยนะฮะ ส่วนพวกตัวสี่ดาวก็คงเหลือแค่เฮอร์ต้าจิ๋วเลยไหมที่ดูจะเล่นได้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า บอสข้างล่างมันเป็น mechanic ที่เล่นคู่กับปัญญาโดยเฉพาะนะครับ มัน บอสแชร์เลือดกันทั้งทีมอะนะเพราะฉะนั้นก็ แนะนำว่า ถ้าสี่ดาวก็มีเฮอร์ต้านะครับอ้อใช่ ห้าดาวอีกหนึ่งโจทย์ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือแรปป้าซูเปอร์เบสที่ หลายๆคนก็น่าจะเอาแรปป้าตบทีมนั้นกันมาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ใครมีอยู่แรปป้าใช้งานได้ดีอยู่ในห้องล่างนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับ ตัวละครที่ใช้ได้ดีก็ขึ้นสรุปให้ตามนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ตัวผมก็แชร์จากการที่ตัวผมได้ลองไปเล่นมานะครับ ก็ คงแนะนำได้เพียงเท่านี้แหละนะครับ คงไม่ได้เป็นอะไรที่แนะนำละเอียดมากขนาดนั้น ใครที่มี trick หรือว่ามีเทคนิคในการผ่าน เอ็ม โอ ซี สิบสอง รอบนี้ก็ฝากแชร์ไว้ที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆคนอื่นผ่านไม่เห็น จะได้นำเทคนิคไปใช้กันได้ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็คงไม่มีอะไรให้พูดแล้ว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ